คนนี้ยังแดกข้าวไอแดกข้าวเหนียวกับไอจิ้มกับน้าปลาอยู่เลยอูดเุ้ยนะนกินข้าวกับสมตำกินข้าวกับน้ำปลาอยู่เลยนะบางคนเนี้ยมึงเอาเวลานะไปดูแลชีวิตตัตวเองให้มันดีขึ้นก่อนสบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยู่ตุตตังประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่นเอ็บซีต้งฟังไทเปิร์สกุลสกุลโบนาเสื้อนะว่าผู้กองบอยจะบ่ได้เข้าถึงรสชาติของปลาเด็กหรือว่าปลาลานะเสียสัตว์เกิดเป็นมนุษย์มานาได้ผู้กองบอยนะบางอาหลายเด้อผู้กองบอยเด้อบางอาส์มามาบุรีปรลาล่าส้มตำฮู้บอกว่าปลาเด็กปลาล่าเนี่ยนะคือ ลาวกินได้ไทยกินดีฝรั่งกินนำนะฮู้บะนะมันเป็นของยอดฮิตกำลังดังไปทั่วโลกเลยนี่เขาส่งไปขายหอดเมืองนอกเมืองนาเล้วปละดงปะเด็กนี่นนะผู้กองบอยนะมันเป็นอาหารโลดเลด เสื้อ่าไทยลาวในลายคนในแทบจะเก้าสิบเก้าเปอรนต์ูละนะขาดปาลาบได้นะต้องลองได้ผู้กองบ่อยและจะติดใจอยากินลายอันอาหารขมเมน,นี้นะแบบนี้อาหารขมเมนเลือดลดแหงบ่หยาบปปหยาบเคี่ยวโบได้นะมักกินแบบนี้ติอาหารลดลดขมเมนโบก็เป็นแบบนี้นะย่างลด บบกับเป็นเกิบมาดาวโอ้ประเจ้าโอ้มายกอดนะผู้กองบอยไปมุดดินยุ้วใส่มาจึงบุ้งฮู้คำว่าปลาแดกนี่คืออาหารลดเลิศนะและอนาคตข้างหน้าปลาแดกคือแบบเป็นสินค้าดีเป็นสินค้าอดท็อปเป็นสินค้าที่มีราคาแพงนะ เป็นสินค้าที่บตกเทนเป็นสินค้าที่บนหน้าเปื้อนกินยำใดแซ่บยำนั่นกินยำใดติดใจยำนั่นนะดังคือกับซีดวิตามินเข้าผิวนะเขาบอกผกองบ่อยนะโบเสื้อลองไหมนะถ้ายังบหันได้ลองลอง้วยผู้กองบ่อยโดยจะแห่ลายอันอันเกิบกับอย่างลดทันนะมันบ่มีรสชาติบ่มีกินมีมนมเตซี่ นนเนี้ยกับเหนียวซุปไปดึงไปแห่นมันเนี่ยอาหารเขาเม <c oughs> ลองเปลี่ยนจากแห่นเนี่ยยางลดกับเกิบอเตะเน,นี่ยนะลองมากินปลาแดกบ้งเด้อนะเดีเดด๋ยวจะติดใจบบเสื่อนในท่าเลยลองไปนติดว้ฝ่าเฮือนลดอันขวรปรดปลาแดกน้ำปลาแดกแห่งยี่ห้อของไทยในที่แซ่บปลาล่ำปลาเหลือนะ แซบจนบบมีม่งไว้แซบจนบบมีม่งวางแซบจนบบมึนหูมึนตาแซบอีลีอีหลแซบคักๆักเน,นี่นะยังให้ผู้กองบ่อยหันเปิดโอกาสให้ตัวเองได้สัมผัสนะน้ำปลาแดกส้มตำนะกินยำใดแซบยำนั่นนะนี่นะ เป็นบินหา้าแก้เมาเจ็บหัวในกินส้มตำปลาแดกเข้าไปเนี่ยสวงวะสวงวะเฟื่องเดะบ่โู้บ,บ่นะลองได้ผู้กองบ่อยแนะนำเลยเนาะวางเกล็บเตะกับยางรดนี่ไปนะหั่นมาลองปลาแดกแห้งปลาแดกหลายๆย,ยี่ห้อนี่ลดลดทั้งนั้นนะบ่ามาละเปรี้ยวปากเจวปลาแดกเข้าเด้ะ ไม่กินกับเจ้าปลาแดกกระแซบนะปลาแดกใส่ส้มตำกระแซบแก,งอ,แกงอ้อแกมอ้อมเนี่ยดีบอดีนี่อันปลาแดกนี่นะจิได้ฮอตใส่ฮอตข้ามาแรงผลแนวความหมักนะอืมนะนึ่งก็แนวหอนหอนมามีพักลวกพักต้มพักนึ่งไก่ย่างปีกไก่ทอดกุนไก่หรือว่าออย่างเครื่องในไก่ก็ได้นะ เอามาเจ้าประเด็กเปาะใส่ฟินนะฟินเอาอย่างมาแลกกับยอมฮู้บอกว่าเปรเกเนี่ยนะฝรั่งหลายคนกะเริ่มเปิดใจเวลากลับมาประเทศไทยนะกลับไปหิ้วเมื่อนำนี่นะ เสื้อบ่ฟรั่งหลายคนเขาบอไปแห่นเกือบแตะกระย่างรถนี่กับขมเมนดอกนะเขากไปแห่นนะแต่ถ้าประเดกนี่ฮทรงกินอันหอมหวนเฮ็ดให้ใจคึกขนองบ้ามาและกะ้กอะถ้าบเดึกนี่จะตําเจียวประเดกกินกับข้าเหนียวเลยได้นี่นะความมักจ้านะความมัก ลาวกินได้ไทยกินดีฝรั่งกินตามนิยามคำนี้บ่ผิดพลาดลดแล้วก็ลดไปอีกนะจ๊ะนะอันอย่างลดกับเกิือเตะหันที่มีแต่สี่บมีกินนะเสื้อปะเขาเข้าใกล้เขากันย่างหนีลดนะเป็นสินค้าที่บบนุนิยมกินนะบบแม่นนกนะ เป็นชินค่าที่เขาบนนิยมกินนะเป็นชินค่าที่เขาเอาไว้ใส้บนปาดกับเอาไว้ใส้อันเปียนอย่างอะไรที่มันขาดเ,ขาเอิ้นวไปอย่างขาดไปยอย่างหัวเขาเอาไว้เปียกเขาไ่ได้เอาไว้ให้กินเ้อนะคอมเมนต์ควรหยุดนะตั้งสตินะตั้งสติกอนอย่าเฮ็ดแปกบ้านแปกเมืองนะอาหารที่เขาบ่กกินนะ แนะนำนะเห็นลายคนอยู่เลยขมຈ์นะที่เขาเปิดใจใส่ส้มตํากับอันปรี้ดกนี่นะนะลายคนนะกินแล้วก็บบเบื่อกินแล้วก็ติดใจนะขมนหลายคนมาอย่ไทยกินเป็นวุ๊ดนะแต่เผอิญว่าผู้กองบอยพันได้ลองนะผู้กองบอยเซิรนะจ๊ะนะเซิรนะข้าวเหนียวไก่ย่างส้มตำรสจ้ะบอกว่ารส กินไปแล้วเนกับมะฮอดือนฮอดบ้านนี้อยากเค็ดกินเองได้นะรสชาติไทยรสชาติลาวนะต้นตำรับเข้ามาส้มตำข้าวเหนียวก่ย่างกินยำใดกะมีแห้งยำนั่นกินนยำใดกะมีเหื่อมีแหงนะกินยำใดกะฟิลแบบอ เอเนจีขึ้นมาหลดนะลองแหนตะเกิบกับยางในพอมีเอเนจีอย่างดนะอ,อกนะดีบอดีฟันหน้าจิหักเอาฟันหน้าจิลุดเอาเนี่ยถ้าใส่ฟันปลอมบางทีฟันปลอมกับสิลุดเอานะเ้าเรือ <c oughs> แหนอย่างลดนดะนี่ลองกินปลาเดกนะเจลปลาเดกส้มตำนะว่มาแล้วกะ <c oughs> <c oughs> ไปหาเข้ากินก่อนเ้อนะ เปี่ยวปะตำเจียวไปละแดกคือเก้าแหละวามแซ่บวามแซ่บ